จุบเร็วจุบ จุบ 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 จุบเร็วจุบใหม่จุบใหม่ จุบเออ จุบเชียวจุบ จุบ
เอา
จุบ จุบ
ไปน้องเอ๋ยไปหาน้องโฟกันไปหาพี่โฟกัน
โอ้ยใครปล่อยเล่น
ไอ้ใจของ
ว่าอยากสุข
ไอ้คอยใจไป
อืม
อย่านะ
ขอให้
ได้ก็เป็นเพลง
ได้ อย่าปล่อยมันเดี๋ยวมันจะออกเดี๋ยวมันจะไป
อืม
อยากให้มันไต่ตามตัว
เอา พูละตัวเลย
น้องเมย
ไปเบิ่ง โชว์โชว์ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เออเออเอออีหมา
เอา อย่าง
บงบงอารมณ์บงชึง
ไก่ช่าง
บง
โชว์หน่อย
คง
บง
โชว์หน่อย
ลงบงชึงบงชึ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 ง
เอออุ้มเอาเออถือเอาดี
บงลงบงลงบงชึง
เออ เออ
บงบงลงชึง
เออ
ๆเออ
บงบงลงบงชึง
เออ
เอา ตายพอดี
โอ้
ตายพอดี เอา
บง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 
เอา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 
ไอ้ไก่
เอาไอ้มันเต้นบ้างเนี่ยมันเต้นบ้างเออเออเออ
อืม
ดิแม่บ้างนี่ทำไม่เป็น
อืม
โมโม
อันโตมันออกลูกมันนั่นมันย่างบ่เหลือลูกมัน
แล้วดู
เดี๋ยว
อันโตที่ไว้แม่ว่ามันออกลูกคือลูกมันตายแล้ว
นี่เมียนี่เราออกล่าสุดยังสองตัว
เออ
ลงไป
มันคอกนี่แหละมัน
ลงไป
อืมข้าวโพด
ลงไป
ว่าคอกที่ว่ามันออกหาโตนั่น
ลงไป กัน แล้วก็เอาลงไม่ได้เราทำแบบนี้เลย พังเร็ว
เจ๊ พังเลย
มันแพงนะ 20,000 กว่านะ
เออ เออมันแพงนะ20,000กว่านะ หูว่า
บอก จะต้องเหลือเรา
อืม
ซื้อมาให้คืนด้วย
ต้องของเราแค่5 บาทเองรถจักรยาน จะตาย
5 บาท
เราที่ขายแล้ว อืม
น้องเอ๋ยมาเอาอีก
มันที่กัด เขียวมันคือไงแท้แค่ไปชวน ว้ายว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย
บ๊ายบายนะ
จุบมีจุบพร้อม เออบาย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 มันเร็วสั่งได้เร็วเออ สั่งได้บอกมัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะบอกมัน
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะเขาบอก
เออ
บ๊ายบายไปอยู่ที่อื่นนี่
ข้าวโพดจะไปอยู่ที่อื่นแล้ว เออไปแบบนี้
ปื้อเคยถามคือไงเนี่ย
เออสั่งลา
มันใหญ่กองพวกคนเดียว
ออกเดี๋ยวเขาจับขยันเนี่ยอันเนี้ย
เออ เอา
ขยันขยันเอา
ว่าแม่นมันใหญ่หากองเจ้าของ
มันไปไกลอ่ะ อยากจับ
ข้าวโพดก็มีหำ